ครูช่วยกันแจกอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนหลังน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ โรงเรียนวัดชุมขออภัยค่ะ โรงเรียนวัดชุมชนสงฆ์ฝ่ายน้ำท่วมนะคะ แจกอาหารกลางวันให้กับนักเรียนถึงบ้านไป รับการเรียนนะคะ แบบ on hand ค่ะ ขณะที่บางหมู่บ้านนะคะ น้ำสูงกว่า 2 เมตร คณะครูโรงเรียนวัดชุมชนสงฆ์ประชานุกูล ในพื้นที่หมู่ 8 ตำบลเกรียงไกรอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์จัดเตรียมอาหารกลางวัน พร้อมนำไปแจกจ่ายถึงบ้านให้กับเด็กนักเรียนกว่า 40 คนที่ไม่สามารถมาเรียนได้ตามปกติ เนื่องจากน้ำสูงขึ้นในพื้นที่
ครูอดุลวิทย์กรอบทองครูโรงเรียนวัดชุมนุมสงฆ์ประชานุกูลนะครับก็เปิดเผยครับว่านักเรียนที่รับผิดชอบอาศัยอยู่ใน3หมู่บ้านของตำบลเกรียงไกรทั้งหมู่ที่ 6 หมู่ที่ 8 และหมู่ที่ 10 ซึ่งทุกหมู่บ้านถูกน้ำท่วมทั้งหมดนะครับในขณะที่บางหมู่บ้านมีน้ำท่วมสูงเกิน 2 เมตรจึงทำให้เด็กนักเรียนไม่สะดวกที่จะเดินทางมาเรียนที่โรงเรียนได้เบื้องต้นจึงได้ทำการเรียนแบบ on hand นะครับคือโรงเรียนแจกใบงานแบบฝึกหัดหนังสือหรือสื่อการเรียนรู้ให้นักเรียนเอากลับไปทำที่บ้านเองและครูยังคงนำส่งอาหารกลางวันตามโครงการให้ถึงบ้านล่าสุดระดับน้ำในแม่น้ำยมและแม่น้ำน่านที่ไหลผ่านพื้นที่ตำบลเกรียงไกรยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องขณะนี้ชาวบ้านหลายครอบครัวนะครับต้องขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงและใช้เรือเป็นพาหนะหลักในการสัญจรนั่นเอง